เป็นศัลยแพทย์หลอดเลือดของโรงพยาบาลรามคำแหงนะฮะก็ ถ้าเกิด ท่านไหนเนี่ยที่มาเข้าฟังบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นคุณหน้าคุณตาของผมพอสมควรนะ ตอนนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องของหลอดเลือดตีบที่คอ รู้เร็วรักษาได้นะครับมันเกี่ยวกับ ภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตของเรายังไงนะครับครับต่อไปนะครับ ก็ พอพูดถึงหลอดเลือดที่คอตีบตันเนี่ยนะครับเราก็คงจะมีคำถามนะครับหลายๆคำถามเลยนะครับอยู่มากมายนะครับต่อไปครับ ก็คงจะคล้ายๆกับคุณอภิสิทธิ์นะฮะคุณอภิสิทธิ์ นะฮะก็ถ้าตอนนี้เนี่ยก็โอ้โหไปไกลแล้ว ไม่ใช่ นะ ก็ คำถามแรกนะครับก็คือ หลอดเลือดที่คอนะครับมันมีอะไรสำคัญ นะครับสำคัญยังไงบ้างนะฮะแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างที่อาจารย์อริยาพูดตรงไหนบ้างนะ คำตอบนะครับ เลยครับ หลอดเลือดที่คอเนี่ยนะครับก็เหมือนกับถ้าเกิดให้เรามองแล้วก็เหมือนกับท่อน้ำนะฮะท่อน้ำนะครับเลือดเนี่ยจะนำเลือดจากหัวใจเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงที่สมองเนี่ยก็ต้องผ่านหลอดเลือดที่คอนะครับหลอดเลือดที่คอนะครับ ถ้าเกิดหลอดเลือดอันนี้เนี่ยมีการตีบการตันนะครับก็จะ เป็นปัญหานะฮะที่ทำให้เลือดเลี้ยงสมองเนี่ยลดน้อยลงนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเศษตะกอนเล็กๆนะครับที่หลอดเลือดที่คอเนี่ยหลุดขึ้นไปนะครับก็จะไปอุดในเส้นเลือดฝอยๆเล็กๆพวกนี้นะครับแล้วทำให้เกิดมีอาการได้นะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะก็เหมือนกับก๊อกน้ำนะฮะถ้าเกิดหลอดเลือดที่คอไม่มีการตีบตันอะไรนะครับน้ำที่ลงไปเนี่ยก็เป็นหยดมันก็จะไหลค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดมีการตีบตันนะครับ ก็จะหยดออกมาเป็นหยดๆนะฮะต่อไปครับ คนไข้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ มีอาการแบบนี้แต่ว่าอาจจะมีแบบนี้ต่อไปครับ เป็นแบบนี้นะครับหรือ ต่อไปครับ แบบนี้นะฮะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆแล้วก็ ซึ่งเป็นภาวะที่ทุพพลภาพแล้วก็ต้องให้ ญาติ หรือคนใกล้ชิดเนี่ยคอยดูแลอยู่เสมอนะแล้วก็เป็นปัญหา ใหญ่อันหนึ่งนะครับของครอบครัวของสังคมของประเทศชาตินะ ต่อไปครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เรามีหลอดเลือดที่คอเนี่ยตีบ นะ ต่อไปครับ ต่อ หนึ่งคือมีอาการอาการคืออะไรนะครับ อย่างที่อาจารย์อริยาว่านะครับก็คือเป็นอัมพฤกษ์หรือไม่ก็อัมพาตนะครับ หรือว่ามีอาการทางสมองนะครับแล้วก็จึงมาตรวจกับแพทย์แล้วก็แพทย์ก็ทำการตรวจวินิจฉัยต่างๆนะครับอย่างที่คุณอาจารย์อริยาได้พูดไปนะครับก็ พอตรวจเจอแล้วเนี่ย เรามีการตรวจเพิ่มเติมพอเรามีการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะเจอว่า มีหลอดเลือดที่คอตีบตันหรือเปล่า หรือว่าอันที่สองนะครับต่อไปครับ คือ ไม่มีอาการนะครับแต่ว่ามาตรวจร่างกายอาจจะเป็นการมาตรวจประจำปีแล้วการเรามีการตรวจที่ละเอียดขึ้นมานะฮะก็อาจจะมีการตรวจ ที่คอนะครับหลอดเลือดที่คอเนี่ยซึ่งอาจจะใช้การอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็ไปเจอว่ามีหลอดเลือดที่คอตีบตันนะ ต่อไปครับ